ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แปลงนี้ก็จะเป็นฟางตุ้งฮ่องเต้กับฟางตุ้งยอดนะคะ อันนี้ค่ะต้นนี้ ส่วนอีกแปลงนี้นะคะก็จะเป็นคะน้ากับผักชีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่สวนค่ะ จะมาทำกิจกรรมต่อ เมื่อวานคุณครูก็มา ลองฟื้นดินนะคะ ฟื้นหน้าดินโคนมะม่วงไว้นะคะ เพราะว่าคุณครูมีแนวคิดอยากจะปลูกผักทานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็ จะให้ เทวดาเลี้ยงบ้าง แล้วก็น้ำที่คุณครูเปิดเป็นเวลาดูแลบ้าง ก็จะอาศัยโคนต้นมะม่วง คุณครูก็เลย ปรับพื้นหน้าดินตามโคนมะม่วงได้2หลุมนะคะ2หลุม ก็น่าจะทำสัก2แปลงก่อนนะคะ ทดลอง ก็วันนี้มาต่อ เพราะว่าเมื่อวานตอนช่วงเย็นฝนตกทำอะไรไม่เสร็จนะคะ วันนี้ก็เลยจะมานี่ค่ะ ได้เมล็ดพันธุ์ ไว้หลายชนิดมากเลยนะคะ นี่หลายชนิด ก็จะเอามาปลูกผสมผสานกันนะคะ จะได้ผลแค่ไหนนั้น เดี๋ยวมาร่วมลุ้นกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะ ปลูกโคนมะม่วง ไปดูกันเลยหน้าดินของคุณครูกับแปลงที่คุณครูจะลงผักทั้ง5ชนิดนี้นะคะ ไปตามไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานโดนฝน ตกนะคะ ก็ชะหน้าดินในรูปแปลงของคุณครูก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ โคนต้นมะม่วงนะคะ นี่โคนต้นมะม่วงของคุณครู คุณครูทำไว้2แปลงค่ะ เพื่อนๆขานี่ทำเล็กๆไม่ใหญ่นะคะ เนี่ย เอา รอบๆโคนมะม่วง ซึ่งรัศมีของสปริงเกอร์เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้แผ่กระจายมาถึงนะคะ นี่ เดี๋ยวคุณครูก็จะปรับดินนิดนึง แล้วก็จะเอาเมล็ดผักที่คุณครูเตรียมไว้มาโรยนะคะ ใช้ปลูกแบบง่ายๆนะคะ คุณครูจะไม่เพาะไว้นะคะ คุณครูจะโรยเลย คุณครูก็ ปรับหน้าดินแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะโรยเมล็ดผักลงไปค่ะ แปลงนี้คุณครูก็จะใช้ผักสองชนิดรวมกันนะคะ ก็จะเป็นฟางตุ้งฮ่องเต้กับฟางตุ้งต้นค่ะนี่เดี๋ยวครูจะโรยรอบๆนะคะ เพื่อนๆค่ะใช้สอง สายพันธุ์ผสมกันตุ้งต้นนะคะ ฟางตุ้งต้น เพื่อนๆเคยรู้จักไหมคะฟางตุ้งต้น ก็ที่เราเอามาแกงส้ม หรือเราเอามา ต้มจับฉ่ายนั่นแหละค่ะ เม็ดจะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะเนี่ยประมาณนี้คุณครูก็จะผสมผสานกันนะคะ ผสมผสานกันไป ให้เขาขึ้นพร้อมๆกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งแปลง เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่งนะก็จะปรับดินนิดนึงแล้วก็จะเอาเมล็ดผักที่คุณครูเตรียมไว้มาโรยนะคะ ใช้ปลูกแบบง่ายๆนะคะ คุณครูจะไม่เพาะไว้นะคะ คุณครูจะโรยเลย แปลงนี้คุณครูก็จะ ปลูกสองสายพันธุ์เช่นกันนะคะ อันนี้คะน้ายอด แล้วก็อันนี้ผักชีค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะโรยเหมือนกับแปลงที่หนึ่งนั่นแหละค่ะเอาค่ะ ลักษณะของผักชีเพื่อนๆเคยเห็นเมล็ดผักชีไหมคะเนี่ย คุณครูก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ผสมกับผักคะน้า เมล็ดของผักคะน้าค่ะ เมล็ดผักคะน้า ก็เอา ปริมาณใกล้เคียงกันนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะผสมกันค่ะ แล้วก็โรยค่ะ โรยเลยนะคะ ตอนนี้ก็โรยเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะคุณครูก็จะมา เคล้าคลุกดินนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสองแปลง แปลงนี้ก็จะเป็นฟางตุ้งฮ่องเต้กับฟางตุ้งยอดนะคะ อันนี้ค่ะต้นนี้ ส่วนอีกแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นคะน้ากับผักชีค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณครูยังมีถั่วฝักยาวอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะลองปลูกทดลองดูสัก2หลุมนะคะ ถั่วฝักยาว เพราะว่าถ้าปลูกเยอะแล้วเดี๋ยวทานไม่ทัน เราก็จะปลูกหลุมละ คุณครูว่าจะใส่สักหลุมละ4เมตร5เมตรประมาณนี้ค่ะ4เมตรดีกว่า เนี่ยค่ะ คุณครูก็จะเนี่ยค่ะ ปลูกสัก2หลุมพอ ค่ะ นี่เม็ด กลบหลุมง่ายๆ อีกตรงนี้จะดอนนิดนึงเพราะว่าบริเวณโซนโน้นอะ เวลาถ้าฝนตกเยอะๆนะคะน้ำก็จะท่วมตรงนั้น คุณครูก็เลยเอามาที่สูงสักเรียบร้อย เรามารดน้ำกันค่ะนี่ รดน้ำให้แฉะเลย ค่ะก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการปลูกผักทานเอง เราชอบอะไรเราก็ปลูกแบบนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ หิวแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณครูจะชวนเพื่อนๆมาทานข้าวกลางวันด้วยกันนะคะ ค่ะ ร้อน กับปลาช่อนแดดเดียว เพื่อนๆ ค่ะ มาทานกับคุณครูนะคะ ข้าวคุณครูวันนี้คุณครูหุงค่อนข้างนิ่มนะคะ นิ่มมากเลย เพื่อนๆ ตอนนี้คุณครูก็จะขอทานข้าวก่อนนะคะ ก็เลยจะถือโอกาสปิดคลิปเพียงแค่นี้ ขอให้เพื่อนๆ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆ คนนะคะ สวัสดีค่ะ